เฮ้ยบูมเราจะคุยกันแบบวัยรุ่นอเมริกานะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วนี่
down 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 yeah enemy enemy down one knock one yeah knock one knock one knock one knock two knock two knock two yeah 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 knock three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  yeah เหลือสุดท้าย yeah
ไม่รู้กูไม่จำเป 50 ล้านดาวให้กันกูดูไปไหนครับพี่ชาย
down น็อกเอกน็อกเอกคนละตีกันคนละตีกัน knock four knock four knock four yeah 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 knock four ไอ้บูมเต็มเลยว่ะบูมบูมบูมเพียบเลยเพียบเลยบูม
กูไม่จำเป 50 ล้าน
โอ้พี่
นัวเนีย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 เลยนัวเนียข้าวเหนียวเลย
ดาวให้กัน ผมอยากเล่นด้วย
อ๋อ แล้วพี่ไปไหนอะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร มันเป็นการแค่ทฤษฎีในการตกใจเฉยเมื่อกี้ One knows and more I know ไปลงไฟฟ้าเลยเมื่อกี้มีที่โดดไฟฟ้าด้วยไอ้ไม่เน้นมองหน้านะเน้นใส่เลยนะคำเดียวสั้นๆเลย
ได้เดี๋ยวทีมเราใส่เลยนะ
เออ เฮ้ยเอา Barrett เอา
ได้
Barrett เอา
แล้วมีตัวอยู่ตรงห้องน้ำอะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
โจพลึมเปล่าโจพลึมเปล่า
อยาก โยพึมดิเดี๋ยวเอาเลยเนี่ยไอตัวนี้แหละผมเอง เดี๋ยวให้ไม่เยอะ เอาพี่มันหายไปไหนแล้ววะ
มันคามุยหรือเปล่าไอ้เนี่ย
คามุยแน่เลย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว enemy enemy attack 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 yeah yeah เพ่งเพ่งเพ่งโดนไป2
เฮ้ย
เม็ด2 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 เม็ดฝากไว้คิด2 เม็ดฝากไว้คิดเจ็บจัดจัดเจ็บจัดหนัก ดาวเบ้าดาวเบ้าดาวเบ้า เออ โอ้ยไอ้เหี้ยไว้ตั้งไอ้วอลปิดฝั่งแม่งเลย ไอ้หนุ่มมานี่ไอ้หนุ่มมานี่ไอ้หนุ่มมานี่ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเอ้ย
ตายแล้ว แล้ว ตายแล้ว
อะไรของ ครับเนี่ย
รอดตายแล้วรอดตายแล้ว ไอ้บูมไอ้บูมรอดมาบูม
ตาย
รอดตายรอด 90วู้ฮู้รอด90วู้ฮู้
อะไร
ว่าแล้ว-90
ไหนมียาปะบริจาคหน่อยบริจาคหน่อยเมื่อกี้เรารอดด้วยกันมาเว้ยเฮ้ย
ไปตัวด้วยพี่ต่อตะกา
ไหนวะ12 นาฬิกาไหนมึงอะมึงก็บอกทิศเดี๋ยวเฮ้12
โอ้ ต้นไม้
นาฬิกาเฮ้อะไรอะ ไม่เน้นมองหน้าเน้นใส่เลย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 ไม่เน้นมองหน้าไม่เน้นมองหน้าใส่ใส่ใส่ ใส่เลยใส่เลยเอาไงมึงจะเอาไงจะเอาไง
ลงรถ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 
อะไรนะตกรถ อะไรนะตกรถอ่ะดาวตาย
อ่า
เฮ้ยเต้นก่อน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 เราเน้นกวนตีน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 ไว้ก่อน ว่าไงจ๊ะ ชุดไฮไลท์ฮัลโหลนี่ไงล่ะเงางั้นนะ มองหน้านานไม่ได้ครับเดี๋ยวมีประเด็นครับห้ามมองหน้านานเฮ้ยไอ้บูมไอ้เหี้ยเพียบเลยบูม
เกมเกม
ติดไปด้วย
เองว่า
สวย
ถ้าพี่ชายตกตัวที่เก้าอ่ะ
น็อกอีกหนึ่ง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 
เขาจะทำกันยังไง อืม รอถามเจ้าตัวเอาแล้วกัน
กินหมดแต่เต้น
น็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอาเลยเอาเลยเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ตายหมดเต้ ดูดีๆนะไม่ได้ดีครับไม่ได้ดีไอ้บูมมีตัวอะไรไอ้บูมในโดนในโดน
เอาดิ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 
ไม่เน้นมองหน้าไม่เน้นมองหน้าโอ้โหเยอะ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 กองทัพทหารอเมริกาบอกไอ้เอ้ยอเมริกาหรือเมกาบางนาไว้เฮ้ยกูตาย
ไป
กูตายกูตายไอ้บูมไอ้บูมซ้ายขวาซ้ายขวาไอ้บูมเออสวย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 นะสวยสวยบูมสวยจวดจวด
ไป อ่ะ
ไอ้เหี้ยM79ไอ้บูมไอ้บูม
สวยนะ
มาเด้ก็มาเด้มาเด้เฮ้ยรู้จักไม่รู้จักตัวตึงอเมริกาหรอวะแม่งเอ้ย ไอ้บูมข้างหน้ามีคนบูม เป้ง
เอาดิเอาดิ
เป้งเป้ง down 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 yeah enemy enemy down one knock one yeah knock one knock one knock one knock two knock two knock two yeah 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 knock two knock two yeah knock two knock two โอ้ยโอ้ยสายยิงสายยิง knock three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  yeah เหลือตัวท้าย yeah
ไม่รู้กูไม่จำ
down น็อกเองน็อกเองคนละตีกันคนละตีกัน
50 ล้านดาวให้กันช่วยดูไป ไหนครับพี่ชาย
knock four knock four knock four yeah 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 knock four yeah yeah knock four yeah เฮ้ยข้างหน้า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 มีข้างหน้ามี
แตก
เป้งเป้ง
แตก แตก
ตายกระบาลแตก yeah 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 hello hello headshot hello headshot yeah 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 แสนดี headshot แสนดี headshot yeah เฮ้ยบูมเราจะคุยกันแบบวัยรุ่นอเมริกานะเว้ย
ได้
Hello อีวอลุกอีวอลุก yeah yeah yeah
ฮัลโหลตำเปียงจุกโป๊กจุกไป
ขวาขวาขวา hello ขวา hello ขวา hello ขวาเลย yeah yeah yeah
โอเค
เฮ้ยฮัลโหลไอ สไตล์อเมริกาเขาไม่เน้นแบบหลอยนะเว้ยเขาต้องยิงเม็ดนึงก่อนให้มันหันหน้ามาก่อน จะได้แบบว่าจะได้เท่าเทียมกัน
ใช่
มาดิวะ มาดิพวกมาเลยไม้หมดไม้หมดไม้หมดเลยมามามา มายกไปทั้งแบบเลยนะ เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลอีวอลุกอีวอลุก yeah โรงงานโรงงาน yeah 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 โรงงาน yeah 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 four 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 people four people yeah yeah yeah
โอเคโอเคเย่โอเค โอเค โอเคเมมป้าเมมโปยเฮ้ยบนเกณฑ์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 
yeah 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 yeah
เอออ๋อไม่ใช่ no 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 ฟัน
โอ้โห
ฟาดฟาดฟาดโน่
อายบอดปะเนี่ยมึงอะอายบอดแน่เลยว่าตาบอดเนี่ย
ไปเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เฮ้ยเพื่อนนอน enemy yeah yeah เขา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 
โลโล enemy enemy
yeah yeah
เขา
yeah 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 เขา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 
แคน ZSS
Knock one, knock one, yeah, knock one, knock two, knock two, knock two,
ดูจะง่วง
knock two, knock two, knock two, yeah, yeah, knock two, knock two. โอ้คลาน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  dog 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 คลาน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 
เทรนเทรนเทรนเยอะๆ
เป้งเป้งตาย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  headshot SANDEE headshot yeah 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 ไอวอไอวอ yeah ชุบชุบชุบไอ้ไม่
โอเค
สอง two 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 knock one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  knock two yeah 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 knock three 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 hello ฟันฟาร์ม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 ฟันฟาร์ม yeah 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 heavy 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 yeah yeah มันฟาร์มมันฟาร์มมันฟาร์มหลังมันฟาร์มตัวหนึ่ง heavy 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 118 118 118 ปัง ตาย
มีหนึ่งสอง
ไปเอาตาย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  yeah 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 booyah booyah
เอ
yeah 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 แสนดีทูบาเลต yeah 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 15 kill 15 kill number one yeah number one number one number one บาเลต yeah yeah yeah.